Green day วงดนตรีอังกฤษชาวอเมริกัน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดหกโดยนักร้องนำและมือกีตาร์ชื่อบิล ลีโอ อาร์มสตรอง และมือเบสชื่อไมค์เดิน ต่อมา Green day ได้เทรครูซเข้ามาเป็นสมาชิกวงแทนจอห์น คิมเมเยอร์เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก่อนที่จะมีอัลบั้ม ชุดที่สองชื่อเคอร์พัง ออกจัดจำหน่ายในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นอกจากนี้มือกีตาร์ร่วมทัวร์ของวงเจสันไวท์เคยได้เป็นสมาชิกวงอย่างเต็มตัวในปีคศสองพันสิบสอง แต่ก็ได้กลับไปมีบทบาทเป็นสมาชิกร่วมทัวร์เหมือนเดิมในปีคศสองพันสิบหก ผลงานช่วงแรกของวงอยู่ในสังกัดค่ายเพลงอิสระที่ชื่อ Lookout Records ต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ วงได้ออกจำหน่ายอัลบั้มค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ครั้งแรก คืออัลบั้มชุดที่ Dookie ค่ายเพลง Reprise Records ทำให้ได้รับความนิยมและมียอดสั่งซื้อกว่า สิบ ล้านชุดในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าอัลบั้มถัดมาอย่าง Insomniac คศหนึ่งเก้าเก้าห้า Nimrod คศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และ Warning คศสองพัน จะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับอัลบั้ม Dookie แต่ในอัลบั้มชุดที่เจ็ดซึ่งเป็นอัลบั้มแนวร็อกโอเปร่าที่มีชื่อว่า American Idiot คศสองพันสี่ ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นและมียอดจัดจำหน่าย หก ล้านชุดในสหรัฐอเมริกา อัลบั้มถัดมา twenty-first Century Breakdown ออกจำหน่ายในปีคศสองพันเก้า ตามด้วยอัลบั้มในไตรภาค Uno Dos และ Tres ออกจำหน่ายในเดือนกันยายน คศสองพันสิบหก และสตูดิโอชุดที่ สิบสาม ของวง Father of Motherfucker คาดว่าจะออกจำหน่ายในปีคศสองพันยี่สิบ Green Day มียอดจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า แปดสิบห้า ล้านชุด และได้รับรางวัลแกรมมี่ ห้า ครั้ง ได้แก่สาขาอัลบั้ม Alternative ยอดจำหน่ายอัลบั้ม Dookie สาขาอัลบั้มร็อกยอดนิยมจากอัลบั้ม American Idiot twenty-first Century Breakdown สาขาบันทึกเสียงแห่งปีจากเพลง Boulevard of Broken Dream และอัลบั้มเพลงละครจากอัลบั้ม American Idiot The Generation Broadway Cast Recording American Idiot วง Green Day